โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูรถอีกหนึ่งคันนะครับ เรียกได้ว่าคันนี้เนี่ยเป็นของค่าย Huawei นั่นเองนะครับ คันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ นี่ดูรูปนี้ซะก่อน รูปนี้เนี่ยเป็นรูปก่อนการเปิดตัวนั่นเองนะครับณตอนนั้นเนี่ยยังอยู่ในลายพรางอยู่เลยนะฮะ เห็นไหมครับ อยู่ในลายพรางแบบนี้เนี่ยทุกคนก็เดาได้เลยว่ามันเป็นรถเก๋งสไตล์ station wagon หรือว่าเป็นรถ wagon 5 ประตูนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะกับไอ้เจ้ารถดีไซน์แบบนี้นะแบบ station wagon แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นรถที่แบบว่าแน่นอนฮะณตอนนี้เนี่ย ผมว่ามันเป็นรถที่แบบคลาสสิกเนี่ยไม่ตกยุคนะสำหรับไอ้รถ station wagon แบบนี้เนี่ยดูในรูปแบบนี้เห็นไหมฮะดูระยะฐานล้อเนี่ยยาวมากๆเลย แล้วก็ตัวรถเนี่ยยาวด้วยนะครับ ซึ่งเจ้ารถคันนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า Stelato นั่นเองนะครับ S9T ซึ่ง Stelato เนี่ยมันก็เป็นแบรนด์ของ Huawei นั่นเองนะฮะไม่น่าล่ะ Huawei ก็ทำรถได้สวยแบบนี้นะครับ แล้วก็รูปนี้เลยนะฮะรูปนี้เนี่ยเห็นไหมครับ รูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่มาจากกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศของจีนนั่นเองครับ ซึ่งก็คือ Stelato S9T นั่นเองนะฮะ ซึ่งไอ้เจ้ารถคันนี้เนี่ยจะมีกำหนดการในการเปิดตัวในเดือนกันยายนนี้แล้วนะครับ ก็เลยสิงหาไปก็คือกันยานั่นเองนะฮะ เนี่ยจากรูปนี้เนี่ยเราจะเห็นบั้นท้ายของมันเห็นไหมครับ บั้นท้ายนั่นคือแบบว่าดูใหญ่มากๆเลยนะ แล้วก็ดูระยะฐานล้อดิความกว้างของมันเนี่ยกว้างมากๆเลยนะครับ เห็นบั้นท้ายแบบนี้ก็ดูรู้เลยนะว่าเป็นรถทรง station wagon นั่นเองอ่ะขยับดูใกล้ๆกันอีกนิดนึงนะครับ เราจะเห็นว่าประตูท้ายเห็นไหมฮะ มันจะมีฟอนต์หนังสือเขียนคำว่า S9T นั่นเองนะครับ ส่วนไฟท้ายก็จะเป็นแบบเรียวติดกันแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็บนไฟท้ายเนี่ยบนกรอบด้านบนไฟท้ายเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะตกแต่งด้วยคล้ายๆเป็นแบบโครเมียมนั่นเองนะฮะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยที่มันดึงดูดสายตาซะเหลือเกินนะครับ นั่นก็คือไฟท้ายนั่นเองนะ ถ้าเกิดเรามองดูดีๆ เห็นไหมครับ มันจะเป็นเหมือนเป็นแบบยิบยับคล้ายๆเป็นแบบดวงดาวด้วยนะฮะ เป็นจุดๆหลายๆ จุดเลยนะ อยู่ที่ไฟท้ายนะฮะ ทอดเรียงยาวกันไปเลย และไอ้ตรงด้านบนนะครับของประตูท้ายเนี่ยเห็นไหมก็จะมีคำว่า Stelato นั่นเองนะครับ แม่มันเป็นการออกแบบที่บอกว่าสวยงามมากๆเลยนะสำหรับไอ้เจ้ารถ station wagon คันนี้นะฮะ ซึ่งก็แน่นอนครับไอ้เจ้า Stelato S9T คันนี้เนี่ยมันก็มาจากของไอ้รุ่น S9 นั่นเองนะที่เป็นรุ่น 4 ประตูแบบนี้นั่นเองนะครับ รุ่น 4 ประตูเนี่ยก็ดูสวยงามเลยทีเดียวครับ คุณดูการตกแต่งของเขาดิ ไม่ว่าจะเป็นล้อคิ้วโครเมียมแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีโครเมียมชายกันชนด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังด้วย สอดรับเข้ากับล้อดีด้วยนะสำหรับรุ่น 4 ประตู และที่สำคัญนะครับนี่ที่อยากให้ดูนี่คือภายในในรุ่นของ 4 ประตูนั่นเองนะครับ เราจะสังเกตเห็นอะไรไหมฮะ ข้างๆจอหน้าปัดเห็นไหม ข้างๆจอหน้าปัดเนี่ยมันจะเป็นแบบกล้องนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะเราดูกระจกมองข้างด้านซ้ายเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นกล้องแล้วนะ แล้วก็เราสามารถที่จะมองภาพจากภายในรถได้เลย อันนี้ก็ถือว่าโอเคล้ำไปอีกแบบนึง แต่ว่าถ้าเกิดมันเสียขึ้นมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าค่าซ่อมนี่มันจะเท่าไหร่ ส่วนภายในด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับในรุ่นของ 4 ประตูนั่นเองนะฮะ นี่พวงมาลัยก็จะเป็นแบบนี้นะครับในรุ่นของ 4 ประตู ก็สำหรับในรุ่นของ S9T นะครับแน่นอนครับมันก็น่าจะมาจากแพลตฟอร์มเดียวกับในรุ่นของ 4 ประตู S9 นั่นเองนะแต่ก็ไม่แน่ใจระยะฐานล้ออะไรเหมือนกันว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูมิติ Dimension ของไอตัวรถ Stelato S9T คันนี้กันบ้างนะครับว่ามันจะมีมิติ Dimension เนี่ยกว้างยาวแค่ไหนนะฮะ ก็แน่นอนครับด้วยรูปทรงที่เป็นรถ station wagon แบบนี้นะครับความยาวของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 5,160 มิลลิเมตรนะครับความกว้างเนี่ยโอ้โห 2,500 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะสำหรับความกว้างมิน่าล่ะไอ้รูปด้านท้ายรถนะฮะผมเห็นระยะฐานล้อเนี่ยมันมีความกว้างมากๆเลยนะ แล้วก็ส่วนสูงเนี่ยจะมีความสูงอยู่ที่ 1,492 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับซึ่งไอ้เจ้า S9T คันนี้เนี่ยที่เป็นทรง station wagon นะครับจะมีระยะฐานล้อเนี่ยที่กว้างถึง 3,050 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะฮะต้องถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับกับไอ้เจ้ารถทรง station wagon แบบนี้โอ้โหนี่ถ้าเกิดเอามาวิ่งในเมืองไทยนะผมว่าเท่เหมือนกันนะไอ้เจ้ารถคันนี้เนี่ย และที่สำคัญนะครับ Stelato เนี่ยจะมีให้เลือกอยู่ 2 รุ่นด้วยกันนะได้แก่รุ่น EV ไฟฟ้าล้วนๆแล้วก็รุ่น EREV นั่นเองนะครับ ซึ่งในรุ่นไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยจะใช้แบตเตอรี่เป็นแบบนิกเกิลแมงกานีสโคบอลต์นะครับขนาด 100 กิโลวัตต์ hour แบตเตอรี่ตัวนี้มาจาก CATL นั่นเองนะครับเขาบอกว่าให้ระยะทางที่วิ่งได้สูงสุดเนี่ยตาม CLTC อยู่ที่ 801 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งเท่านั้นนะฮะ ส่วนในรุ่นของ EREV นะครับจะมีแบตเตอรี่ให้เลือกอยู่ 2 ขนาดด้วยกันนะฮะได้แก่แบตเตอรี่ 37 กิโลวัตต์ hour แล้วก็ 53.4 กิโลวัตต์ hour ซึ่งแน่นอนครับทางด้านของแบรนด์ Stelato เนี่ยมีการพูดออกมานะครับว่าในรุ่น EREV ของเขาเนี่ยฟังดีๆนะมันจะสามารถวิ่งได้ระยะทางเนี่ยด้วยไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยอยู่ที่ 354 กิโลเมตรโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะครับสำหรับในรุ่นของ ERV วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยได้ 354 กิโลเมตรแม่เยอะเหมือนกันนะ นอกจากจะวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยได้ 354 กิโลเมตรแล้วนะครับถ้าเกิดคุณเนี่ยมีไฟเต็มแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีน้ำมันเต็มถังเนี่ยระยะทางทั้งหมดที่มันวิ่งได้ในรุ่นของ EREV คันนี้นะครับจะอยู่ที่ 1,305 กิโลเมตรโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างฮะระยะทางขนาดนี้ 1,305 กิโลเมตรกับรถทรง station wagon แบบนี้โอ้โหสุดๆเลยแล้วก็สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆได้ 354 กิโลเมตรโอ้โหรุ่น EREV นี่คือแบบไม่ธรรมดาเลยนะ และนอกจากนี้นะครับทั้ง 2 รุ่นเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไฟฟ้าแล้วก็รุ่น EREV เนี่ยจะมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะของ Huawei รุ่นล่าสุดด้วยนะนั่นก็คือรุ่น ADS 4.0 นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีเซ็นเซอร์รวมๆแล้วทั้งหมดประมาณสัก 36 ตัวด้วยกันนะครับซึ่งก็จะมี Lidar 4 ตัวนะฮะ รวมไปถึง Lidar 192 line ของ Huawei ด้วย แล้วก็เรดาร์คลื่นมิลลิเมตรแบบ 4 มิติ 5 ตัว นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีกล้องภายใน 11 ตัว แล้วก็เรดาร์อัลตราโซนิกอีก 12 ตัวให้คุณด้วยกันนะครับ นี่แล้วคุณดูรูปนี้เนี่ยตรงฝากระโปรงรถนะครับ เห็นว่าจะมีคำว่า Stelato เขียนอยู่ด้วย แหมฟังๆแล้วนะครับ ทั้งในรุ่นของ EV ไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยแล้วก็ในรุ่นของ EREV เนี่ยน่าสนใจทั้งคู่เลยนะครับ อยากเหมือนกันนะ อยากให้เอาเข้ามาขายในเมืองไทยเหมือนกันฮะ ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เพราะผมคิดว่าไอ้รูปทรงรถแบบนี้เนี่ยมันดูคลาสสิกมันดูลงตัวดีนะ มันมีความเป็นแบบ คลาสสิกอยู่ในตัวของมันเนี่ยบอกไม่ถูกเหมือนกันนะกับพวกรถเก๋งแวนสเตชันวากอน5ประตูแบบนี้นะครับ เนี่ยแล้วบั้นท้ายเนี่ยมันก็ดูสวยงามด้วยนะสำหรับไอ้เจ้า Stelato S9T คันนี้ โดยเฉพาะไฟท้ายเนี่ยเห็นไหมมันมีแบบยุบยับเป็นแสงไฟเข้ามาด้วยนะฮะ ส่วนข้อมูลในการขับเคลื่อนของไอ้เจ้า Stelato S9T คันนี้นะครับก็ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยออกมาแต่อย่างใดนะตอนนี้นะครับแต่จากข้อมูลของการจดทะเบียนเนี่ยกับหน่วยงานของจีนนะอย่างกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศของจีนเนี่ย ก็ประมาณว่านะครับมันจะมีเป็นรุ่นไฟฟ้าล้วนๆนะครับที่มีให้เลือกขับได้ทั้งเป็นแบบขับล้อหลังนะฮะแล้วก็ขับ4ล้อนั่นเองส่วนรายละเอียดสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้าในรุ่นของ EV นะครับในรุ่นของขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าจะให้กำลังอยู่ที่227 กิโลวัตต์ความเร็วสูงสุดเนี่ยจะทำได้210 กิโลเมตร ส่วนในรุ่นไฟฟ้าขับเคลื่อน4ล้อนะครับก็จะใช้มอเตอร์2ตัวด้วยกันด้านหลังเนี่ยมอเตอร์จะให้กำลังอยู่ที่227 กิโลวัตต์ด้านหน้าเนี่ยมอเตอร์ให้กำลังอยู่ที่158 กิโลวัตต์ รวมๆกันแล้วเนี่ยกำลังของมอเตอร์เนี่ยจะอยู่ที่385 กิโลวัตต์หรือว่าประมาณสัก516 แรงม้านั่นเองนะฮะสำหรับในรุ่นของไฟฟ้าขับเคลื่อน4ล้อ และในรุ่นของ EREV ก็จะเป็นขับเคลื่อนล้อหลังอย่างเดียวนะครับมอเตอร์เนี่ยจะให้กำลังอยู่ที่227 กิโลวัตต์เครื่องยนต์นั้นไม่ได้บอกมานะครับว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาดกี่ลิตรนะครับแต่ว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินที่ให้กำลังอยู่ที่118 กิโลวัตต์นั่นเองสำหรับในรุ่นของ EREV ขับเคลื่อนล้อหลัง ก็สำหรับ Stelato S9T นะฮะของ Huawei นั่นเองนะครับก็จะมีกำหนดเปิดตัวในเดือนกันยายนอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับผมก็ถือว่ามันเป็นรถ เก๋งวากอนนะที่ดูดีเลยทีเดียวดูสวยงามนะครับมีระยะฐานล้อที่กว้างด้วยแล้วก็ตัวรถเนี่ยที่ยาวแล้วก็มีความกว้างของภายในห้องโดยสารด้วยนะฮะอย่างเช่นรูปนี้เนี่ยเห็นไหม ความอเนกประสงค์เนี่ยของรถสเตชันวากอนเห็นไหมครับคุณสามารถที่จะเอาจักรยานนั้นวางไว้บนด้านบนหลังคาแบบนี้ได้เลยนะถ้าเกิดคุณติดแร็กหลังคาแบบนี้ แล้วก็ประตูท้ายประตูที่5เนี่ยสามารถที่จะเปิดออกมาเนี่ยแล้วเอาของที่มีลักษณะเป็นแบบยาวๆเนี่ยใส่เข้าไปได้นะครับถ้าเกิดมันเบาะที่นั่งด้านหลังเนี่ยมันสามารถพับไปได้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะฮะ ก็ดีนะ รถมันสวยดีดูลงตัวดีด้วยนะ แล้วก็มีให้เลือกเล่นด้วยนะครับ ทั้งในรุ่นของไฟฟ้าล้วนๆ แล้วก็ในรุ่นของ EREV ซึ่งในรุ่นของ EREV นั้นเนี่ยแน่นอนฮะวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆได้ 354 กิโลเมตร โอ้โห คือแบบเอาแค่วิ่งได้แค่ 200 กว่ากิโลเมตรก็พอแล้วผมว่านะวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆแต่ถ้าเกิดเนี่ยมีไฟเต็มมีน้ำมันเต็มถังเนี่ยสามารถวิ่งเดินทางไกลได้ 1,300 กว่ากิโลเมตรด้วยซ้ำไปนะสำหรับในรุ่นของ EREV นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นรถนะฮะที่น่าสนใจมากๆเลยนะกับไอ้เจ้า Stelato S9T ของ Huawei คันนี้นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นรูปอย่างที่บอกไปนะเป็นรูปของกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศของจีนนั่นเอง ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าไอ้เจ้า Stelato S9T คันนี้เนี่ยจะมีกำหนดเปิดตัวในเดือนกันยายนนี้นั่นเองนะครับเป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับรถรุ่นนี้สนใจกันไหมผมว่าถ้าเกิดเป็นสายพ่อบ้านเนี่ยหรือจะไม่ใช่สายพ่อบ้านเนี่ยก็สนใจนะรถมันสวยแบบนี้โอเควันนี้ลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ